ปฏิบัติ จิตตภาวนา จึงฆ่ากิเลสได้ ถึงแม้ท่าน จะเคยปฏิบัติด้านจิตตภาวนามาบ้าง และก็มีโอกาสศึกษาค้นคว้าด้านปริยัติถึงเจ็ดปีก็ตาม แต่สิ่งนี้ ก็ยังไม่ทำให้ความสงสัยของท่าน ในเรื่องมรรคผลนิพพานหมดไป ยังคงเก็บความสงสัยอยู่ในใจตลอดมา และ ก็ดูเหมือนกับท่านอาจารย์มั่น จะล่วงรู้ถึงวาระจิตของท่าน จึงพูดจี้เอาตรงๆในคืนแรกนี้เลยว่า ท่านมหามรรคผลนิพพาน มรรคผลนิพพานอยู่ที่ไหน ดินเป็นดิน น้ำเป็นน้ำ ลมเป็นลม ไฟเป็นไฟ ฟ้าอากาศ เป็นฟ้าอากาศ แร่ธาตุต่างๆเป็นของเขาเอง เขาไม่ได้เป็น มรรคผลนิพพาน เขาไม่ได้เป็นกิเลส กิเลสจริงๆมรรคผลนิพพานจริงๆอยู่ที่หัวใจ ขอให้ท่านกำหนดจิตจอด้วยสติที่หัวใจ ท่านจะเห็นความเคลื่อนไหว ของทั้งธรรมของทั้งกิเลสอยู่ภายในใจ แล้วขณะเดียวกัน ท่านจะเห็นมรรคผลนิพพาน ไปโดยลำดับลำดา เทศนาดังกล่าวนี้ทำให้ท่านมีความมั่นใจ ในเรื่องมรรคผลนิพพาน และเชื่อมั่น ในความรู้ความเห็นของท่านอาจารย์มั่น ที่พูดไขข้อข้องใจ ได้ตรงจุดแห่งความสงสัย จากนั้นท่านอาจารย์มั่นมีเมตตาชี้แนะบทธรรม ในภาคปฏิบัติให้ ด้วยทราบว่าท่านมีความรู้ในภาคปริยัติเต็มภูมิมหาปริญญา และนักธรรมเอก และมีความสนใจใคร่ต่อการประพฤติปฏิบัติ บทธรรมบทนี้ แม้จนบัดนี้ ยังคงฝังลึกภายในใจของท่านตลอดมา ดังนี้ ท่านมหา ก็นับว่าเรียนมาพอสมควร จนปรากฏนามเป็นมหา ผมจะพูดทำให้ฟัง เพื่อเป็นข้อคิด แต่อย่าเข้าใจว่าผมประมาทธรรมของพระพุทธเจ้านะ เวลานี้ธรรมที่ท่านเรียนมาได้มากได้น้อย ยังไม่อำนวยประโยชน์ให้ท่านสมภูมิที่เป็นเปรียญ นอกจากจะเป็นอุปสรรค ต่อการภาวนาของท่าน ในเวลานี้เท่านั้น เพราะ ท่านจะอดเป็นกังวล และนำธรรมที่เรียนมานั้นเข้ามาเทียบเคียงไม่ได้ ในขณะที่ทำใจให้สงบ ดังนั้นเพื่อความสะดวกในเวลาจะทำความสงบให้แก่ใจ ขอให้ท่าน ที่จะทำใจให้สงบ ยกบูชาไว้ก่อน ในบรรดาธรรมที่ท่านได้เรียนมา ต่อเมื่อถึงการที่ธรรมซึ่งท่านเรียนมา จะเข้ามาช่วยสนับสนุน ให้ท่านได้รับประโยชน์มากขึ้นแล้ว ธรรมที่เรียนมาทั้งหมด จะวิ่งเข้ามาประสานกัน กับทางด้านปฏิบัติ และกลมกลืนกันได้อย่างสนิท ทั้งเป็นธรรมแบบพิมพ์ ซึ่งเราควรจะพยายาม ปรับปรุงจิตใจให้เป็นไปตามนั้น แต่เวลานี้ผมยังไม่อยากจะให้ท่านเป็นอารมณ์ กับธรรมที่ท่านเล่าเรียนมา อย่างไร จิตจะสงบลงได้ หรือจะใช้ปัญญาคิดค้นในขันธ์ ก็ขอให้ท่านทำอยู่ในวงกายนี้ก่อน เพราะ ธรรมในตำราท่านชี้เข้ามาในขันธ์ทั้งนั้น แต่หลักฐานของจิตยังไม่มี จึงไม่สามารถนำธรรมที่เรียนมา จากตำรา น้อมเข้ามาเป็นประโยชน์แก่ตนได้ และ ยังจะกลายเป็นสัญญาอารมณ์คาดคะเนไปที่อื่น จนกลายเป็นคนไม่มีหลัก เพราะ จิตติดปริยัติ ในลักษณะไม่ใช่ทางของพระพุทธเจ้า ขอให้ท่านนำธรรมที่ผมพูดให้ฟังไปคิดดู ถ้าท่านตั้งใจปฏิบัติไม่ท้อถอย วันหนึ่งข้างหน้าธรรมที่กล่าวนี้ จะประทับใจท่านแน่นอน